ก็ยังยืนยันว่ายังทำงานได้อยู่อย่างปกติครับแต่ถ้าน้ำในน้ำเจ้าพระยาปรับนี้ก็จะแห้งเร็วขึ้นครับ
อืมอย่างวันนี้ได้คุยกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้โอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพก็ยังก็ยังเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์สูงอยู่ร้อยละเจ็ดสิบด้วยแล้วก็บอกว่าอาจจะอาจจะมา
ใช่ครับ
จบไม่ดีเลย
มามาในช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วก็ปริมาณนี้ พอๆกับอาจจะเมื่อวานเลยนะครับ
ใช่ครับครับ
อืมตรงนี้มีมีความน่ากังวลไหมครับผอ
ครับก็ก็อาเรียนว่าก็สภาพที่อุตุให้ก็จะเป็นความครอบคลุมของการตกของพื้นที่
อ่า
แต่ที่ทางสำนักการระบายน้ำค่อนข้างกังวลนี่คือความรุนแรงของพื้นที่มากกว่าถ้าตกครอบคลุมทั้งหมดแต่ว่าไม่รุนแรงเนี่ย
อืม อ่า
ก็ก็ก็ไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับแต่ถ้าลงมาพื้นที่พื้นที่น้อยแต่มีความรุนแรงเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ที่เกิดแถวห้วยขวางเนี่ยก็จริงๆไม่ได้ตกทั้งพื้นที่ทั้งครอบคลุมทั้งหมดหรอก
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ห้วยขวางรุนแรงมากนะครับระดับร้อยสามสิบมิลลิเมตร
อืม
ลำบากโอ้ร้อยสามสิบมิลถึงว่า
ครับ ก็ทำให้การระบายน้ำช้านิดหนึ่งครับแต่ก็ทางเราก็เร่งคลี่คลายสถานการณ์
นี่เลยท่วมมาแล้วนะ
ครับก็ค่อนข้างจะ เอ่อเร็วเร็วหน่อยครับแต่ว่าก็ยังเกิดปัญหารถติดครับเมื่อวานนี้วันศุกร์
ห้วยก็ขวางคลองก็ตันแล้วยังสะพานยังสูงอีก
ด้วยนะครับก็เลยเกิดปัญหารถติดทั้งเมืองเลย
ครับสุดท้ายมีมีเขตไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมครับผอครับ
กรุงเทพ ถนนก็ตก
อืมก็ตามจุดเสี่ยงเราตอนที่ปีหกห้าที่ฝนตกหนักสุดเนี่ยเราทำจุดเสี่ยงไว้ทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดก็ทั่วกรุงเทพเลยนะครับได้ดูในเว็บไซต์ของสำนักการระบายน้ำได้เลยว่ามีจุดหลักๆแถวแจ้งวัฒนะแถววงเวียนบางเขนนะครับ
ท่าก็เตียน
อ่า
เอ่อ สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าแต่ละจุดเนี่ยเรียนว่าถ้าฝนไม่ระดับร้อยมิลเนี่ยไม่น่าไม่เกิดปัญหานะครับ
อ่า อ่า
ยังพอยังไหวอยู่ครับแต่ถ้าฝน
ร้อยมิลเอาอยู่
ครับ
ระดับร้อยมิลขึ้นไปก็อาจจะมีท่วมขังสักพักหนึ่งครับ
อืม ครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นปกติธรรมดาเพราะว่าฝนฝนมากจริงๆนะครับศักยภาพในการในการรับก็ก็แน่นอน
ยังนี่ยัง
ฝนมาเยอะขนาดนี้นะครับก็
แค่น้ำจิ้ม
ครับ
รองรับไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวของจริง
ครับก็ขอเรียนว่าก็
อ่า
ปลายเดือนนั่นแหละ
จะพัฒนาระบบไปให้อย่างต่อเนื่องครับก็ยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับแล้วก็เพื่อจะรับฝนที่มากขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับก็มีการใช้
นี่ไงเบสจักรยานเงี้ยให้ยาย
จุดที่เราเกิดเหตุเป็นจุดอ้างอิงแล้วก็มีการเพิ่มระบบ
ยายปั่นเนี่ย
ระบายน้ำให้ดีขึ้น
ยายต้องเรียนถนนแล้ว
นะครับเพื่อเพื่อให้รับฝนได้มากขึ้นครับ
ครับผมวันนี้จสร้อยขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับ
ก็เขาจะไม่ให้วิ่งเลยใครเป็นข่าวให้เดิน
ครับขอบคุณทุกท่านครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาผ่านไขมันดีกว่าด้วย
ขอบคุณนะครับคุณเจษฎาจันทรประภานะครับผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันสักครู่นะครับ
สรุปแล้ว เดินเผาผลาญไขมันดีกว่าวิ่ง เดินหนึ่งกิโล
เนี่ยโบถ้ามันใหม่สดมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าโทรมแล้วมันจะเป็นอย่างอีนาตรงนู้นน่ะ
วันนี้ไม่ว่าคุณจะใช้มอเตอร์เวย์สายไหนก็ไม่ต้องกลัวหลงแค่มี M-Traffic Application ที่ผู้ใช้มอเตอร์เวย์ต้องมี
ทำให้ตื้น
เพราะ M-Traffic เป็นทั้งผู้ช่วยในการตรวจสอบสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ช่วยค้นหาจุดพักรถ ด่านเก็บค่าผ่านทาง คำนวณค่าผ่านทางล่วงหน้า
เดี๋ยว
หรือรับแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับมอเตอร์เวย์ และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน M-Pass ได้อย่างรวดเร็ว M-Traffic ดาวน์โหลดฟรีทั้งในระบบ iOS และ Android ข้อมูลเพิ่มเติมโทรสายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก กดเจ็ด
วัยรุ่นไทย ถ้าใครถามโตขึ้นอยากเป็นอะไร เอาตอบเลยว่า
เป็นคนที่ปอดอักเสบครับ
หนูอยากเป็นคนหน้าพังๆค่ะ
จะเป็นคนที่สมองหยุดพัฒนาครับ
ถังตะกั่ว
อยากมีหน้าสิวมากเลยค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
เป็นได้หลายอย่างถ้าคิดสูบพอร์ตสสส
อ๋อคนอยู่ฝั่งซ้าย
สนับสนุนให้วัยรุ่นทุกคนไม่โตไปพร้อมกับผลเสียจากสารพิษที่ซ่อนในพอร์ตคิดผิดคิดใหม่บุหรี่ไฟฟ้ารู้ไว้ร้ายจัด
อุ้ย ทำไมมันติดเยอะอะ
อือจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที แต่ไม่อยากต่อคิวซื้อเหรียญน่ะ
อ่ะ ดูนี่
ฮะ ไวเวอร์ทำได้ไงอ่ะ
นี่ไง แตะจ่ายไวกว่าเดิม ด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่รถไฟฟ้า
มันไม่พอแล้วไง
เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินและสายสีม่วง อ่ะ ลองดูดิ หยิบ ดู แตะ
โห เร็วจัง
บอกแล้วไง ไวไหม
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม ใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียน พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนบรรเทาอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดกลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน
ซ้ายไปเรื่อยๆ ของ
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ของเยอะ รถไปวิ่งขวา ของเยอะ ไปเรื่อย
เวลาอยู่บนถนน คุณอาจคิดแค่ว่าขับรถดีๆก็ปลอดภัยแล้ว
ๆไม่ใช่
ไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ ให้ความเสี่ยงของคุณคนขับรถดี
แล้วคนอื่นนะ
มีเราคอยดูแล เลือกทำประกันกับโครงการคนรักรถช่วยลดอุบัติเหตุ มีรถสำรองให้ยืมใช้เมื่อเป็นฝ่ายถูก
เก่งนะต้องระวังคันอื่นด้วย
ยิ่งขับรถดีไม่มีเคลม มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินคืนเมื่อครบปี และที่สำคัญยังมีส่วนช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วย ประกันคนรักรถจากวิริยะประกันภัย ทุกความเสี่ยงภัย เราพร้อมเคียงข้างคุณ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด
แปด รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ให้
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก
ให้
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ก็ยังให้ ไม่ว่าจะออกรางวัลกี่ครั้ง สิ่งสำคัญคือการให้ ให้เด็กๆ ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ให้ผู้พิการสามารถดำเนินชีวิตได้สะดวกยิ่งขึ้น ให้คนในถิ่นทุรกันดารได้มีระบบสาธารณสุขที่ดีกว่าเดิม แปดสิบหก ปี สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอบคุณผู้ซื้อทุกคนที่ร่วมกันเป็นผู้ให้ คุณคือผู้ให้ ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
เบส พูด คุยนิดนึงได้ป่ะ
ครับ
แม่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 คิดได้นะเมื่อวานแม่มานึกไปนึกมาแล้วแม่อยากพูดอะ
อ่าพูดสิ
แม่ว่าไอ้กัมพูเชียเนี่ยนะ ที่ที่คนไทยเราต้องเอามาเอาภาษีพวกเราเนี่ยไปดูแลเด็กของเขาด้อยโอกาสใช่ไหม แล้วแม่มีความคิดว่าแล้วถ้าเด็กที่มันมาเรียนในไทยเราอ่ะไอ้ที่มันเป็นข่าวอะไรเงี้ย ลำพังมันมาสอนยังไงมันถึงได้มาด่าคนไทยแม่เลยคิดว่ามันต้องบอกว่าประมาณว่าไทยทำไมถึงต้องมา อ่าเปิดโอกาสให้เราเรียนรักษาเราอะไรอย่างเงี้ยยอมรับเราไปรักษาในประเทศไทย ให้เราเรียนให้ทุนเราเรียนอะไรสารพัดเนี่ยที่เราให้โอกาสเขาอะเพราะว่าไทยมาเอาพื้นแผ่นดินไทยเราไปเอยเอามาเอาพื้นแผ่นดินกัมพูชาไปเขาเลยแล้วมีข้อยื่นเสนอต้องบอกต้องรับผิดชอบอะเออเอาแผ่นดินไทยเอาแผ่นดินเขามา แล้วเราก็ต้องแบบเหมือนช่วยเหลือเขาอะอย่างเงี้ยประมาณนี้หรือเปล่าวะ เออ
คิดว่าใช่
แม่ว่าเขาต้องสอนประมาณนี้แน่เลยเพราะเขาสอนว่าในเมื่อเขาสอนว่า ปลูกฝังว่าเราเป็นคนเอาเขามาใช่ไหม เออแล้วถ้าเราเอาเข้ามาทำไมต้องรับผิดชอบในแบบว่าเด็กด้อยโอกาสอะไรต่ออะไรของเขาผู้อาชีพอะไรของเขาด้วยอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเหมือนประมาณว่าเหมือนข้อแลกเปลี่ยนนะหลังจากสันติแล้วก็เออคุณก็ต้องดูแลคนประชากรของเราประมาณเนี้ยแม่ว่าเขาต้องเสี่ยมสอนกันแบบประมาณเนี้ย เออแม่มาคิดคิดไปเมื่อวานนึงว่า เออ แล้วก็มามาคิดถึงไอ้คนที่ว่ามันได้ทุนมาเรียนที่จังหวัดสุรินทร์นะนะไอ้ที่เป็นกลับไปเป็นทหารอ่ะ
คุณผู้ฟังครับพาไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คนะครับ Mix Juice คุณภาพระดับโลกนะครับ
เออ แล้วเพื่อนบอกว่ามันก็ด่ามันก็คอมเมนต์ด่าไทยตั้งแต่อยู่ในประเทศไทยแล้วแต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้มา
ศูนย์การค้าลำดับที่สี่สิบสาม ของเซ็นทรัลพัฒนานะครับ ภายใต้คอนเซปต์
นึกอะไรมากไง
Here for all of you
ก็คิดแบบว่าเออเหมือนก็แบบทั่วๆไปเวลาคนไทยด่ากันเองอ่ะ
สุนทรี สุนทรียภาพนะครับ แห่งการใช้ชีวิตที่ถูกคัดสรรมา
เออเหมือนเพื่อนเพื่อนอ่ะ
ครบทุกมิตินะครับของคนทุกเจเนอเรชัน
เออเพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกันอ่ะมันบอกแต่เขาก็ เอออะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็อัธยาศัยก็โอเคนะแต่ว่าตอนหลังๆก่อนที่เขาจะลาออกไปก็เริ่มแบบพฤติกรรมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไม่เคยมีมาก่อนนะครับ รวมที่สุดแห่งรสชาติระดับโลกนะครับ ที่เป็น Culinary Landmark นะครับ
เออ
แห่งใหม่ของเอเชีย
แม่ก็เลยมาคิดว่าเออแล้วเขามาเรียนได้ทุนมาเรียนเรียนถึงขั้นระดับนี้งี้เออแล้วเขากลับไปทำไมเขามาด่าวะ
พร้อมกับแบรนด์แฟชั่นและไลฟ์สไตล์ ชั้นนำระดับโลกนะครับรองรับ
หรืออะไรแม่ก็เลยมาคิดว่าเป็นไปได้มันเขาปลูกฝังว่าเออที่เราต้อง
ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองอย่าง รอบด้านนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่สิบนาฬิกาจนถึงยี่สิบสองนาฬิกานะครับเปิดให้บริการตั้งแต่สิบนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกา
ให้โอกาสเขาพวกนี้เพราะว่าเราไปเอาแผ่นดินเขามา เราต้องให้โอกาสพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการแบบแลกเปลี่ยนอะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค
เขาต้องปลูกฝังกันไว้ประมาณนี้แน่ๆเลยแม่เลยมีความคิดแบบนี้ไง
ตั้งอยู่ในโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค หัวมุมถนนสีลมพระรามสี่นะครับ
มันก็เลยไม่รู้บุญคุณไงเพราะคิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนไง
และเดินทางมาเซ็นทรัลพาร์คได้สะดวกสุดนะครับแนะนำ บีทีเอส
เออแม่ก็มานึกๆเงี้ย
สายสีเขียวนะครับ ลงที่สถานีศาลาแดงทางออกที่ห้าเดินบนสกายวอล์กนะครับนะเข้าประตูทางเชื่อมศูนย์การค้าที่ชั้นหนึ่งได้เลย ส่วน เอ็ม อาร์ ที นะครับสายสีน้ำเงินลงสถานีสีลมนะครับทางออกสอง
อ่าคันหลังเท้าไม่ติด
เดินเข้าศูนย์การค้าที่ชั้น จี ได้ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าสะดวกมากๆนะครับจะเดินทางด้วย บี ที เอส สายสีเขียวหรือว่า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินก็ได้นะครับฝากไว้นะฮะกับศูนย์การค้า Central Park Mixed Use คุณภาพระดับโลกนะครับ ก็แวะไปเที่ยวชมกันได้นะครับคุณผู้ฟังวันนี้วันหยุดด้วยนะครับสบายๆเลยนะครับ มาติดตามกันต่อนะครับข้อมูลการเดินทางมีอุบัติเหตุแจ้งมาด้วยนะครับจากผู้ใช้เส้นทางบอกว่าถนนพระรามสอง พระรามสองในฝั่งขาออกนะครับช่วงระหว่างสะพานข้ามทางรถไฟ มุ่งหน้ามาทางมหาชัยเมืองใหม่นะครับ จุดเกิดเหตุเลยเซ็นทรัลมหาชัยมา หนึ่งร้อยเมตร มีรถเก๋งชนกับรถกระบะและขวางอยู่ช่องทางด้านขวานะครับของช่องทางหลัก เก๋งชนกับกระบะนะครับขวางอยู่ช่องทางด่วนเลนขวาครับ ตอนนี้การจราจรเนี่ยเคลื่อนตัวได้ช้านะครับฝั่งกลับกันยังเคลื่อนตัวได้นะครับย้ำกันเป็นพระรามสองขาออกนะครับเลยเซ็นทรัลมหาชัยเมืองใหม่มาหนึ่งร้อยเมตรช่องทางด่วนเลนขวารถเก๋งชนกับรถกระบะนะครับ แล้วก็มีทางด้านของผู้ใช้เส้นทางนะครับแจ้งมา
อืม
ถนนสุวินทวงศ์ขาออก ช่วงระหว่างแยกมหานครนะครับ
เออลงนี่ดีกว่าซิ่งเข้าลง
มุ่งหน้ามาทางแยกมหานครที่ตัดกับถนนเชื่อมสัมพันธ์เนี่ยนะฮะ
วันนี้จะออกไหมเนี่ย
มุ่งหน้ามาทางแยกหลวงแพ่ง
ออกไม่ได้
นะครับการเคลื่อนตัวช้าสลับหยุดนิ่งนะครับ เพิ่มเติมมาบอกว่ากิโลเมตรที่สามสิบสี่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ กำลังตั้งด่านตรวจนะครับ เรื่องวินัยการจราจรที่ตอนนี้ติดขัดเลยนะครับมีสะสมนะครับ เดี๋ยวขอไปคุยกรณีปากซอยสุขุลาดพร้าวสิบแปดนะครับที่มีฝาท่อทรุดตัวนะครับเดี๋ยวขอไปคุยกับทางร้อยตำรวจโทประพันธ์แห่ชัยนะครับรองสารวัตรจราจรสน.พหลโยธินนะครับสวัสดีครับครับ
ผมสวัสดีครับผม
ขาวขาวแดงกูก็จอดไม่สนใจ
ครับผมมันเป็นมันเป็นฝาท่อกลมใช่ไหมครับที่ยุบลงไป
<laughs> ห้ามจอดป้ายจอด
ยุบลงไปแล้วมันอยู่เลนกลางเอ่อ
จอดข้างหน้าป้ายห้ามจอดเลย
ครับ
ตอนนี้ก็เขาคุยเจ้าที่เขายังไม่มา
ขาวแดงกูก็ไม่สน
อ๋อ
โอ้
กูจะจอดสิอ่ะ
หก ศูนย์แปดเขาก็ติดอยู่ครับ
ครับแล้วตอนนี้
รอเจ้าหน้าที่อย่างเดียวครับ
ครับ
เอ่อในส่วนก็ รถวันนี้วันหยุดหน่อยก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีอยู่ครับผม
ครับ
อ๋อ
ก็ใช้ใช้เป็นกลวยยางวางวางวางทับฝาไว้เหรอฮะ
ครับผมใช่ วางวางไว้อยู่ครับผม
ต่อรอ
อ๋อวางขวางวางวางขวางแนวนอนอย่างนี้เหรอครับ
วางเอาวางขวางไว้ไม่รถวิ่งวิ่งวิ่งผ่านช่องกลางมันอยู่ช่องกลางครับผม
เออ ครับมีมีกลวยยางกี่กี่ตัวครับที่วางไว้
เอา เออลืมถาม
อ๋อก็คือตอนนี้รออยู่ระหว่างรอการซ่อมอยู่
ครับผม ใช่ใช่ครับรอเจ้าหน้าที่เขามาครับของกทมครับ
อืม มันยุบยุบลงไป กี่เซนได้ครับเนี่ย
เอาประมาณแล้ว มันยุบลงไปฝาท่อมันคือระบบมันฝาท่อมันทรุดลงไปแล้วครับ
เออ เออนะครับ
อ๋อครับผม
คือเขาเขาแจ้งมาไหมครับว่าเขาจะมาดำเนินการเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็ประสานงานไปทางโน้นแล้วครับประสานไปแล้วแต่เขายังไม่มา
อืม ครับ
อืมครับผม
ก็คือรถเนี่ยจะต้องเบี่ยงออกซ้ายเบี่ยงออกขวาใช่ไหม
ก็ได้เดินซ้ายเบี่ยงขวาครับ
อืมนะครับมีมีรถที่ประสบอุบัติเหตุบ้างหรือยังครับเนี่ย
ยังยังไม่มีครับรถ
ไม่มีนะฮะ
เสียรถชนไม่มีครับผม
อ่าแต่ว่าการจราจรก็เรียกได้ว่า
เอ็ก็ยังไหลเลื่อน
ไม่ติด
ได้ตลอดอยู่ครับ
มีไม่ติดนะครับอืม
ครับผมครับ
แต่น่าน่าจะน่าจะภายในวันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยวถ้าถ้าปล่อยให้เลยไปเดี๋ยวก็
ก็ต้อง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 ไปวันนี้แหละครับ
นะครับอืม
เรา เราก็เร่งรัดไปอีกทีแล้วครับผม
ครับอันนี้คือมันมันยุบตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับผู้หมวด
ครับผม อืม นี่ก็ข้อมูลเพิ่งจะ
เออเพิ่งได้รับแจ้งด้วยใช่ไหม
ยังไม่มีข้อมูลอยู่ตอนไหน
เออนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องรอต้องรอการแก้ไขลาดพร้าว
ใช่อะ
ช่วงปากซอยสิบแปดพอดีเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ ก็จะเลยตรงนั้นไอ้กลับรถลาดพร้าวสิบห้าแล้วก็มันจะ
อืม อ๋อ
พอดี
บ้านจะทา
คือกลับมาจากฝั่งลาดพร้าวสิบห้าก็จะมาเจอตรงนี้พอดี
มันมีขายของอยู่
ครับผมครับ
อ๋อครับครับ
อาจจะดีครับผม
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ว่าไม่ได้บางผู้ใช้รถใช้ถนนเลยครับ
ครับ
ครับผม
แต่แต่นิดนึงออกออกจากซอยเนี่ยก็ก็ได้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ได้ได้ปกติแต่มันจะช้าหน่อยมันบางที
เออ
ตรงนี้วะสามแยกนี่วะ
มันสะดุดตรง ฝาท่อแล้วครับ
ครับเพราะว่ามีรถที่เขายูเทิร์นมาจากฝั่ง
ใช่ไหม
อืม
ฝั่งขาออกด้วย
ใช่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 ครับ
จำไม่ค่อยได้ ทางแยก
อ๋อได้ครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดำเนินการแก้ไขยังไงเมื่อไหร่ต้องมีการปิดการจราจรยังไงไหมเดี๋ยวคงได้ได้เพิ่มเติมกันนะครับ
ใช่ ใช่ ครับผมครับผมครับในส่วนอื่นยังไม่มีปัญหาครับผม
ครับขอบคุณครับผู้หมวด
ไม่ค่อยได้มาเลย
ครับได้ครับ
ไม่ครับผมครับ
หญ้ามันขึ้นรกเลย
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณนะครับร้อยตำรวจโทประพันธ์แห่ชัยรองสารวัตรจราจรสนพหลโยธินคือเท่าที่ดูตอนนี้นะครับ
รถจี้ตูดอยู่เลย โอ้เข้ามาพักในแห้ง
ในซอยพหลโยธินขออภัยในซอยลาดพร้าวสิบห้าตรงนี้นะครับก็ก็มีปริมาณรถออกซอยเหมือนกันเป็นปกติแล้วก็รถที่จะกลับรถ
เออน้ำแห้งเนาะ เออน้ำแห้งเฉยเลย ก่อนแล้วต้นนี้เป็นทุเรียน
มันมีประตู
บริเวณยูเทิร์น
ป่ะสวนทุเรียนป่ะ
น้ำ
นะซอยลาดพร้าวสิบห้า
มีสวนทุเรียน
คือถ้าเป็นช่วงเวลาวันธรรมดานี่รถเยอะนะครับแต่วันนี้มีชะลอตัวเหมือนกันผ่านจุดดังกล่าวรถที่อยู่ในซอยลาดพร้าวสิบแปดก็เช่นเดียวกันที่จะออกซอยนะครับก็มีชะลอตัวช่วงลาดพร้าวสิบแปดแยกสองตรงนี้นะครับ
ใครทำแล้วที่ราคามันสูง
ก็ฝากเป็นข้อมูลนะครับใครที่ใช้เส้นทางถนนลาดพร้าว
เรากำลังทำ เวียนแล้ว
บริเวณปากซอยลาดพร้าวสิบแปดที่มีฝาท่อฝากลมเนี่ยนะครับมันยุบตัวลงไป
เข้าทางนู้นดีกว่า งานเข้าเลย
อยู่ช่องทางกลางด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เขานำเอากรวยยางมาวางขวางไว้อยู่นะครับก็คือให้เบี่ยงออกช่องซ้ายเบี่ยงออกช่องขวาได้
เอาได้ไหมเนี่ย โอ้ยยก ให้พ้นน้ำเลยนะ
นะครับแล้วก็รถที่ยูเทิร์นก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับตรงนี้
โอ้เททับอีกเยอะเลยเนี่ย
แต่ว่าการจราจรยังไม่ถึงกับติดขัดนะครับ นะฝั่ง
ได้ไหมเนี่ย
ลาดพร้าวสิบแปดก็คือจากแยกรัชดาลาดพร้าวที่จะต่อเนื่องไปทางห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ฝากเป็นข้อมูลกันด้วยนะครับลาดพร้าวตลอดทั้งเส้นนี่ก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้นะครับคุณผู้ฟังไม่มีปัญหานะครับ
ตรงนั้นจะก็
เพิ่มเติมกันนะครับ คุณผู้ฟังช่วงนี้นะครับส่งข่าวกันหน่อยทางด้านของ
ที่ไหนมีป่าที่นั่นมีเรา
พี อี เอ นะครับหรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขาขยายระยะเวลาในการชำระค่าไฟฟ้านะครับ สำหรับศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ตั้งอยู่นอกพื้นที่
เออเบนให้ค่าไฟฟ้าเออ
ที่ประกาศ
อันนี้เป็น
ไปหมดยัง
เป็นเขตสาธารณภัย
บ้านพักแน่เลย
ได้นะครับ
นะประจำเดือนกรกฎาคมถึง
ค่าไฟฟ้า
อ๋อห้องเช่า
ค่าไฟฟ้าอะไร
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เห็นมันทวงอยู่ไงที่หมื่นหนึ่งบอกให้จ่ายเลย
ด้วยนะครับ ทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
มันขอโอ ที พีพ่อ
พีอี เอ
อ้าว
ขยายระยะเวลา
มันยังไม่ได้จ่ายมันยังทวงอยู่เลย
ชำระเงินค่าไฟฟ้าประจำเดือน
ให้เอิร์ธไปหมดแล้วอ่ะ
นั่นเหรอ
กรกฎาคมถึงสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มันไปจ่ายอย่างอื่นแทนให้เราเปล่า
นะครับ
ทำเงินคนละส่วนกันไม่ใช่เหรอ
ให้แก่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ตั้งอยู่นอกพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขต
ไฟฟ้ามันถึงค่าไฟใช่ไหม
อืม
ที่ประสบ
ไม่รู้เห็นมันยังขึ้นสอง
สาธารณภัย และเขต
เบสเพิ่งโอนให้เอิร์ธเมื่อคืนเองนะ
ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน
อ๋องั้นโอนใหม่ใช่ไหม
นะครับดังนี้นะครับศูนย์พักพิงชั่วคราวที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าเอกชนรายย่อย
นกตัดหน้า
ขยายระยะเวลาชำระ เงิน หกสิบ วันนะครับขยายระยะเวลาชำระเงิน
เช่า
หกสิบ วัน ส่วนศูนย์พักพิงชั่วคราวที่
เอออย่างนี้ดีเขาให้
ดูแล้วถนน
เป็นผู้ใช้
ทำไอ้
ดีๆ
ไฟฟ้า
นี่เรา
ทั้งนั้นเลยยกสูงขนาดนี้
เอกชนรายใหญ่ ขยายระยะเวลาชำระ
ทำบ้านเช่าได้
ใช้งบ
เงิน สี่สิบห้า วันนะครับ
เทคอนกรีตทับไปอีกรอบอ๋อเท่าคอสะพานเลย
ทั้งนี้ครับผู้ใช้ไฟฟ้านี่สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่นะครับ หรือโทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Contact Center นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะฮะ
อ๋อทางนี้ยกแล้วทางนี้เสร็จแล้ว
ก็เป็นการขยายเวลานะครับค่าไฟฟ้า
ลาดใหม่
นะเพื่อ
ดูบ้านพี่หมาเป็นคน
ช่วยเหลือศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ตั้งอยู่นอกพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตที่ประสบสาธารณภัยและเขต ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ
อ๋อนู่นกำลังทำ
วงเล็บก็คือภัยอันเนื่องมาจากการกระทำ กองกำลังนอกประเทศนะครับ ขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือว่า
อืม
พี อี เอ ด้วยนะครับเพิ่มเติมกันในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ของเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวดู ข้อมูลนะครับคุณผู้ฟัง มีคุณยังแจ้งมานะครับบอกว่าถนนกรุงธนบุรีขาออก
เอ๊ะตรงนี้ที่ใครอ่ะ
นะ
เนี่ย
บนสะพานข้ามแยกตากสินนะครับ
ที่
ไม่ใช่ของเรา
โอ้มีปี๊บนะครับเป็นถังปี๊บ
ไม่ใช่เราฝั่งนี้ไงป้าปอง
ตกขวางช่องทางด้านขวาอยู่นะครับฝากระวังกันด้วยที่แจ้งมาเมื่อสักครู่นี้เอง
นี่นี่ นี่ฝั่งนี้
แล้วใครเช่าอยู่ป่ะ
ถนนกรุงธนบุรีขาออกนะครับ
มี
มีป่ะ
ไม่มี <laughs> เป็นป่าโลกเลย
ด้านบนสะพานข้ามแยกตากสินมีปี๊บ
ดูงี้น่าเข้าร่องนะ
ตกอยู่ช่องทางด้านขวา
เข้าไปเอาบัว
ระมัดระวังด้วยนะครับ
เป็นป่าอยู่นั่น
ฝากเป็นข้อมูลขอบคุณคุณยังด้วยครับ
งูกัดเลย
เออเข้าร่องเลยเหรอ
คุณบิวแจ้งมานะครับบรมราชชนนีขาเข้า ช่วงแยกพุทธมณฑลสายเจ็ดมีสุนัขสีดำนั่งอยู่บนเกาะกลางถนนฝากผู้ใช้เส้นทางระมัดระวังด้วยขาเข้านะครับพุทธมณฑลสายเจ็ด
ต้องมีทางลงมีทางเข้า
ช่วงแยกพุทธมณฑลสายเจ็ดนะครับมีสุนัขสีดำเขานั่งอยู่อยู่อยู่เกาะกลางด้วยนะครับ
ดูบ้านเจ็ดล้านเนี่ย
แล้วก็ ทางด้านของถนนแจ้งวัฒนะคุณกิตตินันแจ้งมาว่ามีรถเสียนะครับ
เออ มาดอกไอ้นี่ดอกดอกเข็มอะไรอะ
บนสะพานข้ามแยกศูนย์ราชการฝั่งขาเข้ารถบรรทุกจอดเสียช่องทางด้านขวา
เออเอากิ่งดอกเข็มไปชำดีกว่า
ขาเข้าแจ้งวัฒนะนะครับบนสะพานข้ามแยก
เราใช้วิธีตอด
ศูนย์ราชการนะครับรถบรรทุกไปจอดเสียอยู่ช่องทางด้านขวานะครับ ก็เพิ่มเติมมาให้นะครับสำหรับข้อมูลขอบคุณทุกท่านเลยคุณสมหมายล่าสุดนี้รายงานเข้ามาบอกว่าศรีนครินทร์ แยกพระรามเก้าตัดใหม่
อืมไปเปิดรั้วนี่
ต่อเนื่องมาทางแยกพัฒนาการ
ใช่เปิดดูว่าเขาทำงานบ้านเขายังไม่เสร็จ
นะครับ ก็แยก พระรามเก้าตัดใหม่ก็คือใต้ต่างระดับศรีนครินทร์เนี่ยนะครับ
เข้าไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยตัดสินใจ
เคลื่อนตัวได้ช้าสลับหยุดนิ่งนะครับ
นั่นก็อ่างเห็นบอกว่าไหว้บ้านนู้นไม่เหรอ
เพราะว่า
เออใช่ป่ะ
ขาออก
เออก็พ่อบอกว่าไหว้บ้านใหม่
อุโมงค์ ศรีพัฒน์นะครับมี
บ้านที่ทำใหม่
น้ำท่วมขัง จริงๆท้ายแถวนี่ตอนนี้
นี่ก็ทาสีใหม่เฉยๆเนี่ยใช่ไหมก็ทรงเดิมอันเดิมป่ะ
นู่นแล้วนะครับ แยกบางกะปิแล้วนะครับ ศรีนครินทร์ขาออกหนักมากนะครับตอนนี้
มายกแค่หลังคาเฉย
เพราะว่าในอุโมงค์
ก็มีระเบียงระเบียงตรงเนี้ย
พัฒนาการนะครับ ก็คืออุโมงค์ศรีพัฒน์นะยังมีระดับน้ำสูงอยู่ ล่าสุดเดี๋ยวทางด้านของ
โอ้ยทำครัว